เมื่อคลองส่งน้ำเสื่อมสภาพ น้ำไม่ถึงทุกแปลงเพาะปลูก ผลผลิตลดลง รายได้เกษตรกรสะดุด แต่หากคลองเหล่านี้กลับมามีชีวิตใหม่ จะเกิดอะไรขึ้น
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงาน โครงการปรับปรุงจัดรูปที่ดิน และจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรม ในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะการะยะที่ 5 ครอบคลุมพื้นที่กว่า 1,000 ไร่ เพื่อส่งน้ำให้ถึงทุกไร่นา ลดปัญหาความขัดแย้งเรื่องน้ำ และสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกร
โครงการนี้ปรับปรุงคลองส่งน้ำด้วยการถมดินอัดแน่น ขุดคูส่งน้ำ บดอัดหินคลุก และดาดคอนกรีต ระยะทางยาวกว่า 10 กิโลเมตร พร้อมก่อสร้างประตูและบันระบายน้ำกว่า 76 จุด เพื่อให้การส่งน้ำมีประสิทธิภาพ เข้าถึงทุกแปลงอย่างเป็นระบบ
ช่วยเล่าผลประโยชน์ที่ได้รับจาก
ประโยชน์ที่ได้รับตรงนี้ก็คือว่าชาวบ้านนะ ก็ได้รับผลประโยชน์ก็คือน้ำ น้ำดีนะ สะดวกสบาย เปิดก็ถึงแหละ มันเร็ว คือมันจะเร็วขึ้นนะ ไม่ต้องอัดมาก ธรรมดาเนี่ยจะอัดตรงนี้จนล้นนะ ปลายไหลนิดเดียว คือมันตัน มันแตก มันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วการเปิดปิดของกรมชลเปิดยังไง
เปิดปิดกรมชลก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเวรมั้ง เวรปิดเปิดนะ อาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะให้ไปราชบุรี มันจะเป็นรอบเวรอยู่ ครับ ก็ดี พูดถึงว่านะ ก็
ลุงพอใจมากไหมคะ
ก็พอใจครับ
ตั้งแต่เขามาปรับปรุงคลองอะค่ะ พี่เห็นว่ามีผลดียังไงบ้างคะ
ดีครับ เพราะว่าจะทำให้เกษตรกรได้รับน้ำอุดมสมบูรณ์ คือ และก็ง่ายต่อการทำการเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำมีการดูแลคลองยังไงบ้างคะ
เมื่อถึงฤดูการทำเกษตร ก็จะมีการทำความสะอาดคูครับ รวมชาวบ้านครับ รวมกลุ่มอะครับ เรียกมาก็ทำความสะอาด
ผลลัพธ์ที่ได้คือ ผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ข้าวนาปี เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.68 ข้าวนาปรัง เพิ่มขึ้นร้อยละ 0.40
คลองที่ได้รับการปรับปรุงไม่เพียงส่งน้ำสู่แปลงนา แต่ยังส่งต่อโอกาส รายได้ และความมั่นคงให้กับเกษตรกร โครงการนี้คือก้าวสำคัญของการพัฒนาเกษตรกรรมไทยอย่างยั่งยืน